สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้ก็มาพบ กันอีกเช่นเคยนะครับ กับนันหาติดเบ็ด Channel นะครับ วันนี้นะครับ จะมารีวิวนะครับ มีดกรีดยางนะครับ สวนยางก็ติดถนนนะครับ นี่ครับ ดูหน้ายางครับ หน้ายางขาวสะอาดนะครับ นี่ขนาดหน้าฝนนะครับ ถ้าหน้าหนาวจะขนาดไหนนะครับ รับรองว่า ไม่มีเชื้อราแน่นอนนะครับ ระดับนี้แล้วนะครับ ไม่ได้อวยนะครับ พูดความจริงนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ มีดกรีดยางนะครับ เป็นมีดที่ดีมากเลยนะครับ เป็นมีดที่ผมชอบมากเลยนะครับ ในตอนนี้ในขณะนี้นะครับ ดูทรงมีดครับ ความโค้งนะครับ ดูครับ โค้งเข้าในนะครับ ปลายจะโค้งเข้าในนะครับ ยังไงครับ มีด ทรงสวยนะครับ มีดบาง ยี่ห้อก็จะ ไม่โค้งเข้าในนะครับ ก็จะตัด นะครับ ไปข้างหน้านะครับ จะประมาณนี้นะครับ ไปข้างหน้า อันนี้โค้งเข้าในนะครับ เป็นเหมือนอ่าผานหัวหมูนะครับ นี่ลักษณะของเขานะครับ สุดยอดมากมีดเล่มนี้นะครับ เป็นมีดที่ขนาดเล็กนะครับ เหมาะสำหรับท่านผู้หญิงเป็นอย่างมากนะครับ กรีดมือเดียวสบายนะครับ หลับตากรีดก็ได้นะครับ ถ้าคนที่เก่งแล้วนะครับ สำหรับผมก็กรีดมือเดียวครับ กรีดสบายนะครับ มีดนะครับ แต่งวันแรกนะครับ เอามาลองนะครับ ให้ลูกค้านะครับ ก็ นี่ครับ ทรงสวยนะครับ เดือยมนนะครับ กรีด รับประกันนะครับ ไม่เข้าเนื้อไม้นะครับ อันนี้คือตุ่มตานะครับ เข้านิดหน่อยนะครับ แต่เป็นมีดของผมเองนะครับ อันนี้เป็นมีดลูกค้านะครับ แล้วก็หน้ายางนะครับ เป็นอ่า เป็นเจ้าของสวนนะครับ เปิดปีแรกนะครับ นี่ครับ จะเข้าเนื้อไม้ทุกต้นนะครับ เพราะว่า มันบางนะครับ ระยะผิวกับ เนื้อไม้นะครับ สองมิลนะครับ โดยประมาณนะครับ ถ้าคนไหนนะครับที่กรีดไม่เก่งนะครับรับรองเข้าเนื้อไม้แน่นอนนะครับส่วนผมแล้วก็เข้าเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่เข้า เพราะว่าเนื้อบางมากครับผม ยอมรับนะครับ เพราะว่าต้นยางถี่นะครับ ระยะห่างก็ประมาณ หนึ่งวานะครับกับอีกฝ่ามือหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับทุกคน ก็วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับมีดกรีดยางนะครับ ชอบมากเลยนะครับถูกใจมากเลยเดี๋ยวผมจะสั่งมาใช้ลองดูนะครับ ส่วนร้านค้าที่ผมใช้ประจำก็เป็นเพจอุดมทองมีดกรีดยางนะครับมีทุกยี่ห้อนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นมีดลูกค้านะครับไม่รู้สั่งมาซื้อจากมาที่ไหนนะครับผมก็ ชอบโดนใจมากเลยนะครับมาวันนี้ก็มาเริ่มกันเลยครับกรีด อันนี้กรีดมือเดียวนะครับ นี่ครับปักมีดลงไปนะครับ ซอยให้ดูช้าๆนะครับ นะครับ หลีก ตุ่มตาได้ดีนะครับ ดูครับ อันนี้คือกรีดช้านะครับน้ำยางไหลเร็วก็จะเลอะนะครับ นี่ครับ เลอะนะครับน้ำยางแซงมีดนะครับ สุดยอดมากครับ อันนี้ผมเปิดตาม เจ้าของสวนนะครับเปิดหน้ายาง เพราะว่าเขา เปิดก่อนนะครับปีแรก ผมเป็นปีที่สองนะครับน้ำยางก็จะไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับปีที่สองนะครับ แต่นี่นะครับหน้ามันเฉียงน้ำยางแซงมีดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน นี่ครับหน้ายางขาวสะอาดนะครับ ปักลงไปครับ ตรงหัวนะครับ ริมเส้นนะครับ ริมเส้นนอกนะครับ นี่นะครับ อันนี้ไม่ใช่ว่ามีดไม่คมนะครับ คมมากนะครับ ยิ่งกรีดยิ่งคม เปลือกยางนะครับขาดปุ๋ยนะครับก็จะ สักๆหน่อยนะครับ ยางไม่ พอปุ๋ยนะครับ
Oh no!
นี่ครับ น้ำยางก็ กรีดมาแล้ว นับดูก็ประมาณ สี่คืนนะครับกับ ตอนกลางวันหลายมีดอยู่นะครับก็ได้ประมาณนี้ครับ เพราะว่าเป็นยางปีที่สองนะครับยางไม่ค่อยออกนะครับ สำหรับลูกค้านะครับ นะครับที่มาให้ผมลองนะครับ มีดนะครับ นี่ครับอยากให้ดูเลยนะครับว่าเดือยที่แต่งนะครับ เดือยมนนะครับรับประกันเลยนะครับไม่เข้าเนื้อไม้นะครับ ควบคุมง่ายนะครับ ประคองแค่ไม่ให้ออกจากร่องในการกรีดก็พอนะครับ ดูครับหน้ายางสวยงามนะครับ อันนี้คือ ยาง ที่แห้งติดนะครับ เพราะว่าเป็นร่องอ่าร่องสุดท้ายนะครับติด ถนนนะครับ แดดส่องนะครับ น้ำยางจะแห้งเร็วนะครับ เห็นครับ ปักลงไปครับ ไม่ต้องกดมีดนะครับ วางลงก็ซอยเลยนะครับ ถ้ากดมีด หน้ายางช้ำแน่นอนนะครับ นี่ครับน้ำยางไหลเร็วครับเลอะนะครับ การกรีดยางนะครับควรเช็ดมีดด้วยนะครับ เพื่อจะได้ สะอาด ตลอดนะครับเวลากรีด เวลากรีดจะได้ลื่นๆนะครับ ซอยได้ เป็น เป็นแนวนะครับ เห็นครับ สุดยอดมากนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ ถ้าไม่มีชื่อผมตั้งให้ก็ได้นะครับสองควงนะครับ เป็นมีดขนาดเล็กแม่นยำนะครับในการวาง มีดนะครับ รีวิวขนาดนี้สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะครับผม ก็ ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับฝาก
Okay.
อ่า ก็ฝากกดไลค์ Subscribe อย่าลืม ส่งกำลังใจมานะครับ ในการทำคลิปนะครับ คอมเมนต์ใต้ คลิปได้เลยนะครับก็ ขอลาไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ